สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมคงจะได้พูดได้เต็มปาก แล้วว่าผมประสบความสำเร็จเกินเป้าหมายของชีวิตของผมแล้ว เพราะได้ใช้ชีวิตของการทำงานให้กับ การไฟฟ้าส่วนภาคหรือ PA ของเราเนี่ย มามากกว่า 37 ปีแล้วนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาว มามากนะครับ ที่ผ่านมานะครับมีทั้งความสุข และความสุขมากสุขน้อย แต่ผมไม่เคยมีความทุกข์เลยนะครับในการทำงานนะครับ เพราะว่าผมใช้หลักของหลวงพ่อพุทธทาสที่ว่ามองคนแต่ในแง่ดีๆนะครับ คิดว่าเขาก็เป็นเหมือนเรานะครับ เอาใจเขามาใจเรานะครับ การให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ จะทำให้สังคมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อยู่เป็นสุขดีนะผมก็อยากจะให้ ข้อคิด สำหรับผู้บริหารนะครับ ที่จะเป็น ผู้บริหารมืออาชีพนะครับ ว่าการทำงานจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ ข้อที่1นะครับ อย่าหลงตนเองว่าได้ทำงาน แล้วเสร็จนะครับ คือทำงานเช้าเย็นชา นะครับ ข้อที่2ครับ การทำงานต้องให้คิดเชิงบวกเสมอๆนะครับ positive thinking นะครับ ข้อ3นะครับ ให้คิดนอกกรอบบ้าง แต่ต้องอยู่ใน บรรทัดฐานที่ถูกต้อง ตามกฎระเบียบของ PA ของเรานะครับ ข้อที่4นะครับ ให้นำเอาปัญหามาเป็นโจทย์ อย่าเอาปัญหาไปเป็นอุปสรรคนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ เราต้องทำงานเป็นทีม นะครับ ผู้บริหารนะครับ จะต้องบริหารตนเอง บริหาร คนนะครับ และบริหารงานให้ได้ดีที่สุดนะครับ ตามบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบ ให้ดีที่สุดนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้การสนับสนุนในการทำงาน นะครับ ให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ทุกระดับ นะครับ ภายใต้กรอบของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ของทุกๆชนชั้น และอย่าลืมว่า พนักงาน PA ต้องรับใช้ผู้ใช้ไฟนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอคำมั่นสัญญา จากผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่ได้สัญญากับผมไว้ว่า ในปี 2556 นี้ อย่าลืมนะครับ ข้อ 1 ต้องลดหน่วยสูญเสีย 1% ข้อที่ 2 นะครับ ให้ได้หน่วยเข้ามาสู่ระบบ ไม่ต่ำกว่า 58 ล้านหน่วย ซึ่งเราจะได้เงินเข้ามาประมาณ 180 ล้านบาทนะครับ สำหรับรายได้ธุรกิจเสริม ซึ่งเป็นจุดแข็งของเราเนี่ย ผมว่า ก็ต้องไม่ต่ำกว่า 220 ล้านนะครับ ซึ่งเราจะได้ลดการขาดทุนลงประมาณ 400 ล้านบาทนะครับ จากปีที่แล้ว เราขาดทุน 1,400 ล้านครับ ช่วยกันนะครับ เพื่อ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับ